ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะทุกคน หาชมวิวยามเช้า ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ สวัสดีปีใหม่แล้ว โล่งมากเลย รถเมล์มา สามลูกห้าสิบบาทมะพร้าว สามลูกห้าสิบบาท เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ของขายด้วยวันนี้มีของขายด้วย รถจอดเยอะแยะเลย รถจอดเยอะแยะเลยทุกคน ทั้งรถใหญ่รถเล็ก ขอบคุณสี่ล้านดวงใจสองเลิฟ